สิบห้า เมนูฟื้นฟูไตแล้วก็เพิ่มน้ำหนักด้วยนะคะ วันนี้มาคุยกันในหัวข้อนี้นะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนพบกับอาจารย์เปิ้ลนะคะ นักกำหนดอาหารวิชาชีพ มาบอกเมนูง่ายๆนะคะ ในการที่เราจะฟื้นฟูไตบำรุงไตกันนะคะ ไตเสื่อมแล้วไม่เสื่อมเลย ไตเสื่อมแล้วดีขึ้นได้ เขาทำได้เราก็ทำได้นะคะ มีผลลัพธ์มากมายเลยค่ะจากผู้ป่วยนะคะ ทั้งที่รับประทานอาหารของอาจารย์เปิ้ลในเพจ แล้วก็นำความรู้ไปดูแลฟื้นฟูค่ะ เขาดีขึ้นได้ดีใจสุดๆเลยนะคะ ขอให้ดีขึ้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องคุยแล้วนะคะ เรื่องไตเสื่อมแล้วเสื่อมเลยไตเสื่อมแล้วต้องฟอกไตเท่านั้นไม่ต้องคุยกันเรื่องนี้แล้วค่ะ ให้คุยแค่ว่าเราจะดูแลไตอย่างไร เราจะฟื้นฟูไตอย่างไร เราจะดูแลสุขภาพของเราอย่างไรนะคะ มาค่ะ ชาว TikTok มีคำถามถามได้เลยนะคะ ถ้าเห็นคำถามก็จะตอบทันที วันนี้มาคุยกันเรื่องเมนูฟื้นฟูไตแล้วก็บำรุงเพิ่มน้ำหนักด้วยนะคะ อันนี้ให้ดูตัวอย่างนะคะก่อนอื่นว่าวันนี้ไปทานอาหารนะคะ ที่ ข้างๆร้านกาย กายภาพอาจารย์เปิ้ลไปคลินิกกายภาพมาก็เลยซื้อนี่มานะคะ ก็คิดว่าจะแทนขนมปังวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็จะทานกับกาแฟเนาะแล้วก็มีกล้วย แล้วก็มีไข่สองฟองในในในแบบฉบับของอาจารย์เปิ้ลเนาะแต่ให้เรามาดูว่าพวกเราเนี่ยนะคะ คนไข้โรคไตเนี่ยถ้าเป็นระยะต้นๆนะคะ ถ้าชิ้นขนาดนี้นะอาจารย์ว่าประมาณเท่ากับข้าวสองทัพพีนะคะ ถ้าชิ้นขนาดนี้ TikTok ไม่กล้าให้ดูกลัวเขาหักคะแนนนะคะ อันนี้อาจารย์เปิ้ลถือหมั่นโถนะคะหมั่นโถ ถ้าชิ้นแบบนี้เท่ากับข้าวสวยสองทัพพีนะคะ ทุกคนประมาณนะ หรือเท่ากับขนมปังสองแผ่นนะคะ ก็เป็นหมั่นโถหนึ่งชิ้นชิ้นโตๆแบบนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยอาจารย์เปิ้ลก็ทานแทนข้าวเนาะถ้าเป็นคนไข้โรคไตระยะต้นๆเนี่ยคุณทานได้แทนข้าวแลกเปลี่ยนเอานะคะ แต่ถ้าเป็นไตระยะ สามบี ระยะสี่ ระยะห้าเนี่ยคุณอาจจะต้องหลีกเลี่ยงเลย เพราะว่าเนี่ยมีมียีสต์นะคะ มียีสต์ที่จะทำให้ตัวแป้งเนี่ยฟูใช่ไหมคะ แล้วตัวยีสต์นี่แหละฟอสฟอรัสสูงจะมีผลต่อ กระดูกเปราะกระดูกบางด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะตัวฟอสฟอรัสเนี่ยนะคะจะจับกับแคลเซียมนะคะแล้วก็ทำให้มี ฮอร์โมนพาราไทรอยด์มีโอกาสที่จะทำให้คนไข้มีภาวะเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาคุยกันเรื่องอาหารที่ฟื้นฟู อันนี้เป็นอาหารที่ไม่แนะนำนะไตระยะ สามบี ระยะสี่ ระยะห้านะคะทุกคนนะคะ ระยะหนึ่งระยะสองระยะสามทานได้อ้าวเห็นไหมคะ TikTok โดนจำกัดอีกแล้วนะคะ โอ้โหยกไม่ได้เลยจริงๆนะคะเนาะมานะคะ ตอนนี้เรามาคุยกันในเรื่องอาหารที่ฟื้นฟูไตแล้วก็ เพิ่มน้ำหนักด้วยเพราะว่าคนไข้โรคไตเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักลดอยู่บ่อยๆใช่ไหมคะเราจึงต้องช่วยกันนะคะ มาว่ามาจะมาฟื้นฟูไตกันเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลไปดูซิว่าคอมเมนต์อาจารย์เปิ้ลหายอีกแล้วมั้งเนี่ยมีใคร มีใครปึ๊บแล้วค่ะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลดูก่อนนะคะ มีใครเข้ามาบ้างนะคะ นะคะไม่แน่ใจว่าพวกเราเห็นคอมเมนต์หรือเปล่าเอ้ยเห็นอาจารย์หรือเปล่านะคะอาจารย์ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะทุกคนนะคะอาจารย์ไม่เห็นคอมเมนต์เนาะ มีคำถามถามได้เลยนะคะเมนูอาหารฟื้นฟูไตง่ายๆนะคะสำหรับใครที่ทานอาหารอาจารย์เปิ้ลอยู่แล้วนี่ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะแต่ถ้าใครที่เอ่อไม่ได้ทานอาหารอาจารย์เปิ้ลเนี่ยคุณก็ ลองเอาไปดูถ้าเป็นไตระยะท้ายๆอาจารย์ว่าต้องเป๊ะเป๊ะเรื่องอาหารมากๆแต่ถ้าเป็นระยะต้นๆไม่เท่าไหร่นะคะเพราะเราอ๋อเห็นละ องุ่นฟักมาพอดีเลยไอเห็นคอมเมนต์ละโอเคขอบคุณมากนะคะองุ่นเนาะมาดูนะคะเมนูคือเมนูอาหารพวกนี้จะเพิ่มน้ำหนักด้วยฟื้นฟูไตด้วยก็ต้องเป็นเมนูที่ผสมกับแป้งปลอดโปรตีนนะคะมีส่วนผสมของแป้งแป้งปลอดโปรตีนระยะ สาม เอ ระยะ สาม เอ คุมเรื่องเค็มนะคะนะคะคุมเรื่องอาหารลดเค็มลดปริมาณการปรุงพวกซีอิ๊วน้ำปลาผงชูรสลดลงให้เยอะๆเลยนะคะแต่ไม่งดนะแต่ลดลงเยอะๆเลยนะคะชาว TikTok นะคะแล้วก็ให้ดูเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ ดูดูเกี่ยวกับชนิดของโปรตีนนะคะชนิดของโปรตีนนะคะคือเน้นเน้นโปรตีนที่มาจากไข่ขาวหน่อยจากปลาจากกุ้งได้บ้างนะคะแต่ถ้าเป็นเมนูที่มาจากประเภทพวกไก่พวกหมูพวกเนื้อเครื่องในอย่างเงี้ยต้องระวังนะคะเนาะทีนี้เมนูเพิ่มน้ำหนักบำรุงไตอาจารย์พูดเมื่อกี้ว่าควรจะเป็นเมนูที่มีส่วนผสมของ แป้งปลอดโปรตีนเช่นวุ้นเส้นกับเส้นเซี่ยงไฮ้นี่แหละเพราะว่าเราจะเพิ่มน้ำหนักด้วยไงเพราะว่าเราเราจำกัดโปรตีนข้าวก็มีโปรตีนเขาจึงให้กินข้าวแค่สองทัพพีเพราะฉะนั้นคนไข้ต้องใช้พวกเมนูต่างๆเหล่านี้แหละค่ะไปบำรุงไตนะคะไปฟื้นฟูเพิ่มน้ำหนักนะคะเนาะอันแรกเลยง่ายๆผัดวุ้นเส้นนะคะง่ายสุดเลยผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ขาวนะคะเนี่ยอาจารย์ก็คิดอยู่ว่าถ้าสมมุติว่า เอ่ออาจารย์จะพาคุณยายเนี่ยนะคะพาคุณยายคุณแม่อาจารย์เปิ้ลกับคุณน้าเนี่ยนะคะไปไหว้พระที่พระธาตุพนมนะคะเขาจะมีงานที่พระธาตุพนมใช่ไหมคุณยายอยากไปนะแม่อาจารย์เปิ้ลอยากไปท่านก็อายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วตาก็ไม่ค่อยดีนะคะหูก็ไม่ค่อยดีนะคะไตก็ไม่ค่อยดีนะคะเอ๊ะทำยังไงอาจารย์ก็เลยคิดว่าเนี่ยอาจารย์จะไปสั่งเขาอย่างนี้แหละค่ะเพราะว่าถ้ามานั่งคิดว่าถ้าเราจะนี่อาจารย์ก็เป็นลูกของผู้ป่วยโรคไตเหมือนกันนะณตอนนี้นะคะเพราะคุณแม่อาจารย์เปิ้ลเป็นเบาหวานมาหลายสิบปีแล้วแน่นอนค่ะคุมเบาหวานได้ไม่ดีไตก็เสื่อมลงแน่นอนนะคะไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะแต่ว่าเราจะต้องไม่ให้เสื่อมลงกว่านี้ไงเนาะอาจารย์ก็เลยนั่งคิดว่าเออเนี่ยเมนูผัดวุ้นเส้นไข่ขาวนี่แหละอาจารย์ว่าอาจารย์สั่งได้เนาะก็ใช้คำพูดเพราะๆหน้าตาสวยๆนะคะพูดยิ้มๆนะคะแล้วก็อาจจะติ๊บเด็กหน่อยๆนะคะก็ว่าเอ่อขอเป็นผัดไข่ไข่ขาวผัดวุ้นเส้นให้หน่อยนะคะผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ขาวให้หน่อยค่ะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วนิดหน่อยนะคะพอดีคุณแม่ของพี่ต้องการดูแลสุขภาพนี่นะคะถ้าใช้คำพูดแบบนี้นะโต้งเนาะอาจารย์เชื่อเลยว่าเขาทำให้นะคะเขาทำให้หน้าตาสวยๆนะคะพูดเพราะๆนะคะยิ้มหวานๆติ๊บเด็กหน่อยๆนะคะก็เอ่อให้เขาทำเป็นผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ขาวให้หน่อยค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเมนูนี้ ที่ว่าบำรุงไตเพราะว่าเมนูจากไข่ขาวไงโซเดียมต่ำไงนะคะแล้วเพิ่มน้ำหนักล่ะอ้าวแน่นอนค่ะก็ใช้วุ้นเส้นไง นะคะก็ใช้วุ้นเส้นไงเพราะฉะนั้นผัดวุ้นเส้นไข่ขาวนี่โอเคเลยอันดับหนึ่งเลยนะคะแต่ว่าในช่วงของที่เราทำผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ขาวเนี่ยในกรณีที่เป็นโรคไตเนี่ยนะคะถ้าอยากจะดีขึ้นเร็วนะอาจารย์ว่าก็ใส่ผักไปได้ ระยะต้นๆคุณอาจไม่ต้องลวกผักหรอกแต่ถ้าเป็นระยะปลายๆเนี่ยคุณอาจจะต้องลวกผักด้วยนะคะผักกาดขาวกะหล่ำปีลวกแล้วก็หั่นแล้วก็ไปต้มไปลวกเลยค่ะเอาน้ำทิ้งแล้วก็มาผัดใส่วุ้นเส้นไข่ขาวเนาะอันนี้เมนูแรกๆเลยที่อาจารย์แนะนำเลยผัดวุ้นเส้นไข่ขาวใส่ผักกาดขาวผัดวุ้นเส้นไข่ขาวใส่กะหล่ำปีนะคะใส่ มะเขือเทศนิดหน่อยหอมหัวใหญ่นิดหน่อยได้นะคะเหมือนผัดวุ้นเส้นทั่วไปอะค่ะแต่เราไม่เอาไข่แดงนะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วนิดหน่อยนะคะอันนี้ได้เลยนะคะสองค่ะนะคะพวกตระกูลเอ่อพวกตระกูล เอ่อแกงจืดที่มีส่วนประกอบของวุ้นเส้น แกงจืดที่มีส่วนประกอบของวุ้นเส้นแต่พูดเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนะคะทุกคนค่ะทำเองนะทำเองนะไม่ใช่ไปซื้อถ้าสั่งเขาได้ก็ดีนะคะถ้าสั่งเขาได้ก็ดีเหมือนครัว วี ไอ พี อาจารย์เปิ้ลเนี่ยสั่งเมนูแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไม่เอาอันนี้นี่นี่แต่อาจารย์เปิ้ลดูให้อันนี้ได้แต่ถ้าสมมติว่าคุณทำเองก็จะสบายใจแต่คุณก็ต้องระวังเรื่องความเกินความขาดของของอาหารที่คุณทำด้วยนะคะเราก็ต้องดู ให้มันสอดคล้องกับระยะไตของเราแต่ถ้าเราไปสั่งร้านค้าได้คุณสั่งได้คุณก็ต้องสั่ง ให้เป๊ะๆเหมือนครัว วี ไอ พี อาจารย์นี่แหละค่ะเนาะแต่ว่าเขาจะทราบไหมว่าเราจะต้องทานโปรตีนเท่าไหร่โซเดียมเท่าไหร่แบบนี้ค่ะเพราะในกรณีที่เรา เอ่อไปสั่งไปซื้อเขาเนี่ยแกงจืดวุ้นเส้นแกงจืดอะไรต่างๆเนี่ย เขาจะมีส่วนผสมของผงชูรสของซุปก้อนของซีอิ๊วของซอสอยู่แล้วอาจจะมีเกลือตัดหน่อยนึงด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังนะคะแต่ถ้าเราทำเองอ่ะจะไม่ค่อยยากนะคะเมนูต่างๆเหล่านี้นะผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ขาวใส่ผักกาดขาวใส่กะหล่ำปีนะคะหรือเป็นแกงจืดวุ้นเส้นใส่ผักกาดขาวนะคะใส่กะหล่ำปีได้หรือคุณจะเอาเป็นแกงจืดฟักแล้วก็ใส่วุ้นเส้นเข้าไปนะคะอันนี้เพิ่มพลังงานล้วนๆเลยแกงจืดฟักใส่วุ้นเส้นแกงจืดแกงจืดผักกาดขาวใส่วุ้นเส้นนะคะ หรือแกงจืดวุ้นเส้นเฉยๆแล้วก็มีไข่ขาวเป็นไข่น้ำก็ได้นะคะทั้งบำรุงไตทั้งได้เพิ่มน้ำหนักด้วยอย่าลืมนะคะว่าวุ้นเส้นเนี่ยเป็นแป้งปลอดโปรตีนนะคะไม่มีโปรตีนคือถึงแม้เขาจะทำจากถั่วสกัดแล้วสกัดอีกสกัดไปสกัดสกัดทิ้ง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 จนไม่เหลือ จนไม่แทบจะไม่เหลือโปรตีนเลยละปะนะคะเพราะนั้นเขาถึงให้กินเอ่อ วุ้นเส้น เพิ่มจากการกินข้าวแค่สองทัพพีในกรณีที่คนไข้เป็นโรคเป็นโรคไตนะระยะที่ สาม บี ระยะสี่ระยะห้านะคะระยะต้นๆคุณคุมเบาหวานให้ได้ก่อนนะคะอย่างอย่างสมมติว่าถ้าคนไข้เป็นเป็นโรคเบาหวานด้วยนะคะไม่ใช่แบบโอ๊ยหมอให้กินวุ้นเส้นคุณก็ไปกินข้าวเต็มที่แล้วคุณก็ไปกินวุ้นเส้นอีกเงี้ยมันก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดคุณสูงไงอันนี้เราใช้กรณีที่ต้องการเพิ่มน้ำหนักนะคะน้องดาเนาะคุณอาโชติกาคุณมุกดาคุณบุญเหลือคุณพี่โคสิตากันนะคะน้องโต้งเนาะคุณอาเกตคุณจรันรัตน์น้ององุ่นนะคะทักทายทุกคนเลยค่ะนะคะคุณพิญญาพัฒน์สวัสดีค่ะนะคะเนาะโอเคไหมเนาะต่อไปค่ะถ้าทำเองได้นะผัดเส้นเซี่ยงไฮ้ใส่ไข่ขาวก็ได้นะคะผัดเหมือนผัดเหมือนผัดซีอิ๊วนะคะผัดเหมือนผัดซีอิ๊วผัดเหมือนผัดเอ่อ ผัดไทยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราต้องเครื่องปรุงแบบโซเดียมต่ำนะทุกคนอย่าไปใส่แบบเต็มที่แบบเหมือนที่เราไปซื้อเขานะคะหรือว่าเราคิดว่าเออเราซื้อเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะระวังเกี่ยวกับเรื่องโซเดียมเพราะฉะนั้นที่พูดมาเนี้ยเป็นเมนูที่เราต้องควบคุม ทั้งปริมาณโซเดียมโพแทสเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสด้วยแล้วก็โปรตีนด้วยเขาจึงจะเรียกว่าฟื้นฟูไตค่ะทุกคนแล้วก็จะเพิ่มน้ำหนักได้ก็คือการเพิ่มเส้นที่มาจากแป้งปลอดโปรตีนเส้นเส้นไฮวุ้นเส้นแบบนี้ค่ะเพิ่มไปเพื่อให้คนไข้ได้รับพลังงานเพิ่มนะคะได้รับพลังงานจากอาหารเพิ่มนะคะเนาะโอเคนะคะเนาะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องเมนูอาหารนะคะเส้นเส้นไฮผัดไข่ขาวใครที่สั่งนะคะอย่างคุณอาโชติกาเนาะอาจารย์เห็นสั่งเมนู วี ไอ พี ใช่ไหมคะใครที่สั่งเมนู วี ไอ พี เราก็เลือกเมนูที่หลากหลายได้ค่ะแต่ส่วนประกอบอ่ะจะไม่ค่อยแปลกแตกต่างมากก็จะวนๆอยู่ในนี้ค่ะจะมีเส้นเส้นไงวุ้นเส้นถ้าสังเกตนะแต่ส่วนใหญ่อ่ะอาจารย์เห็นพวกเราที่คนไข้อาจารย์เปิ้ลที่เป็น วี ไอ พี อ่ะนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเลือกเมนูอาหารมาเองเขาก็จะเขียนใส่ กระดาษมาแล้วก็แจ้งแอดมินแอดมินก็ไปแจ้งเชฟนักโภชนาการให้ดูนะคะก็จะผ่านตาอาจารย์เปิ้ลทุกเคสนั่นแหละนะคะแต่ถ้าเป็นจะมีส่วนน้อยที่ให้อาจารย์เปิ้ลจัดเมนูให้นะคะอันนี้ก็ก็ดีนะคะก็ดีก็คือเราก็จะดูเลยว่าอ๋อถ้าค่าไตประมาณเนี้ยจัดเมนูประมาณแบบนี้ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ขึ้นอยู่กับเอ่อความความเหมาะสมกับคนไข้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้ว่าเราจะเอาอร่อยอย่างเดียวเราไม่ได้ว่าเอาจะเอาแค่ว่าอาหารอย่างเดียวเราต้องเอาแบบว่าค่าไตเราดีขึ้นด้วยแล้วก็อิ่มด้วยน้ำหนักต้องไม่ลดด้วยเนาะเรามีหลายสิ่งที่เราจะต้องการนะคะเนาะโอเคนะคะจริงๆจริงๆอ่ะน้องดามีคนดูเยอะมากนะแต่ว่าจู่ๆพออาจารย์ยกมันโถขึ้นมานะคะคนเขาจำกัดอาจารย์สองข้อเลยโดนจำกัดเลยค่ะนะคะนะคะไม่รู้ไม่รู้ว่าคนที่ดูอยู่หายไปแล้วล่ะค่ะเหลือสองคนนะคะ TikTok เหลือสองคนปกตินี่มีคนดูหกสิบเจ็ดสิบคนไม่เป็นไรค่ะนะคะ TikTok เขาบอกว่าอะไรเขาก็ไม่รู้เขาก็ตัดทิ้งแล้วนะคะต่อไปนะคะนี่เป็นพวกแกงจืดพวกผัดวุ้นเส้นต่างๆเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเมนูอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเมนูกลุ่มตระกูลพวกเอ่อเผ็ดหน่อย นะคะเผ็ดหน่อยเช่นเอ่อผัดกะเพราผัดพริกนะคะผัดกะเพราผัดพริกผัดชาอย่างเงี้ยค่ะนะคะในเมนูอาหารอาจารย์ก็จะมีผัดชาผัดกะเพราผัดพริกแต่สังเกตไหมทุกอย่างเนี่ยจะมีวุ้นเส้นผสมด้วยนะถ้าสมมติว่าเราเราทำเองได้ยิ่งดีเลยนะถ้าเราแบบหรือว่าใครที่สั่งอาหารอาจารย์เปิ้ลไปก็เอาไปผัดแล้วก็เอาวุ้นเส้นไปผัดเพิ่มคุณสามารถเหยาะซีอิ๊วได้อีกนิดนึงซีอิ๊วโซเดียมต่ำนะคะอีกนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้เราได้รับลดโซเดียมเพิ่มขึ้นมาหน่อยจากการที่เราเพิ่มวุ้นเส้นให้เราอิ่มหน่อยไงคะนะคะแต่สังเกตอาจารย์ก็ดูว่าอาหารก็ไม่น้อยนะคะในในในเซตอาหารอาจารย์เปิ้ลนะคะคุณพี่สายพินสวัสดีค่ะในในเซตอาหารอาจารย์เปิ้ลเนี่ยอาจารย์ก็จะเห็นว่า จับดูเนี่ยเวลาที่อาจารย์เปิ้ลไปที่บ้านใหม่อาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็ดูว่าเอ๊ะอาหารก็ไม่ได้น้อยนะคะอาหารก็เยอะอยู่นะคะทุกคนเพียงแต่ว่าถ้าคนไข้อยากทานมากกว่านี้เพื่อเพิ่มน้ำหนักเราก็เอากับข้าวไปอุ่นนะคะแล้วก็เอาวุ้นเส้นใส่เข้าไปเนาะประเภทอย่างเงี้ยค่ะผัดกะเพราก็ใส่วุ้นเส้นได้ผัดฉ่าก็ใส่วุ้นเส้นได้นะคะทุกอย่างคุณสามารถใส่วุ้นเส้นได้เลยค่ะเพียงแต่ว่าคุณต้องเข้าใจว่าคุณใส่วุ้นเส้นเพื่อเพิ่มน้ำหนักนะคะเพื่อเพิ่มน้ำหนักเนาะแล้วก็ต่อไปค่ะเป็นกลุ่มพวกอาหารจานเดียวนี่นะคะนี่ได้เลยค่ะราดหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ราดหน้าเส้นเซี่ยงไฮ้ก็ได้ราดหน้าเส้นใหญ่ก็ได้ถ้าราดหน้าเส้นเซี่ยงไฮ้จะต่างกับราดหน้าเส้นใหญ่ตรงที่ว่าราดหน้าเส้นใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นแป้งที่มีโปรตีนเขาจะนับเหมือนข้าวไงแต่ถ้าเป็นราดหน้าเส้นเซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาก็จะไม่ได้นับโปรตีนใต้เต็มส่วนเหมือนข้าวคุณก็อาจจะใส่ไข่เพิ่มได้แบบนี้ค่ะนะคะอันนี้สำหรับคนที่แบบละเอียดมากๆเลยนะเพราะว่าเวลาที่เราดูแลเรื่องอาหารเนี่ยอันนี้สำคัญมันคือมันคือเขาเรียกว่าไงนะ เขาเรียกว่ากินอาหารให้เป็นยานะคะมันจึงต้องมันจึงต้องดูเราจึงต้องดูเรื่องพวกนี้ประกอบด้วยนะคะพวกราดหน้าต่างๆเนาะราดหน้าเส้นเซี่ยงไฮ้หรือราดหน้าเส้นหมี่ก็ได้นะเส้นหมี่ขาวก็ได้นะคะจะใช้เส้นเซี่ยงไฮ้เส้นหมี่ขาวหรือจะใช้เส้นใหญ่ก็ได้นะคะพวกตระกูลราดหน้าเนาะหรือว่าพวกผัดซีอิ๊วนะคะผัดหมี่อาจารย์เปิ้ลผัดหมี่โคราชมาแล้วนะคะแต่ว่าน่าจะหมดละมั้งรอบนี้ไม่แน่ใจนะคะก็ลองถามถามแอดมินดูนะคะว่ามาหรือยังแล้วรอบนี้ไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าเขา test แล้วนะคะ test แล้ว test อีกด้วยนะคะไม่มีปัญหาที่เอ่ออะไรนะน้ำซอสโป่งพองอะค่ะอันนั้นอันเขาเรียกว่าเด็กเขาเคี่ยวเขาบอกว่าคนงานใหม่ของเขาอะโรงงานเนี้ยนะคะที่สั่งโรงงานนี้ได้มาตรฐานนะคะเป็นโรงงานที่ผลิตผลิตเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรนะผัดเอ่อ เอ่อหมี่โคราชของของแบรนด์ดังของปักธงชัยอะค่ะของโคราชเลยนะคะเพราะว่า พอพอเด็กมันกวนเคี่ยวได้ไม่เต็มที่อะค่ะก็เลยทำให้มีโอกาสที่จะโป่งโป่งพองนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะทำอาหารเนี่ยนะคะเราก็ทำเองก็ได้แต่ว่าเราต้องระวังเรื่องโซเดียมนะคะของอาจารย์เปิ้ลเราจะใส่ส่วนผสมให้ให้ลงตัวมันก็เลยออกรสชาติอร่อยอร่อยหน่อยนะคะแต่ถ้าเราทำเองก็อาจจะใส่แค่ซีอิ๊วขาวนะคะก็ประมาณสักสองช้อนเป็นผัดเส้นเล็กก็ได้เป็นเส้นเล็กผัดใส่ไข่ขาวก็ได้นะคะแล้วก็ลวกผักต้มผักก่อนค่ะการลวกผักต้มผักอะค่ะระยะ สาม บี ระยะสี่ระยะห้านะคะน้องดาค่ะหรือทุกคนเนาะเราจะทำให้เราสบายใจเรื่องโพแทสเซียมแล้วเราทานปริมาณมากขึ้นจะแก้ปัญหาคนที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายนี่แหละค่ะได้อย่างดีเลยนะคะเรื่องราดหน้าเนาะเส้นเซี่ยงไฮ้ผัดซีอิ๊วต่างๆเนาะสุกี้นะคะโอ้โหสุกี้เนี่ยนะคะ สุกี้เนี่ยนะคะก็เป็นเมนูอาหารที่อาจารย์แนะนำเลยเพราะว่าอาจารย์เปิ้ลมีน้ำจิ้มสุกี้ช่วยพวกเราได้ไงคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย สุกี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่สามารถทานได้เยอะอะนะคะทานเส้นได้เยอะหรือบางทีเราทานสุกี้เนี่ยนะคะทานสุกี้แล้วก็ เขาเรียกว่านะ สามารถมีข้าวเพิ่มอ่ะสักสองทัพพีได้นะคะทำสุกี้เป็นกับข้าวพวกเรานึกออกไหมถ้าสำหรับคนที่ทานข้าวเยอะอ่ะนะ สำหรับคนที่แบบไม่อิ่มอ่ะคุณอาจจะทำทานสุกี้ทำสุกี้สักสุกี้แห้งสักหนึ่งชามนะคะเพราะในนั้นอ่ะ เราเราก็ใส่โปรตีนไปธรรมดานะคะใส่โปรตีนสมมติว่าคุณใช้มีโควต้าไข่สองฟองนะคะคุณก็ทำเป็นสุกี้ไข่ขาวใส่ไข่ไปสองฟองแล้วก็ใช้เส้นวุ้นเส้นนะคะแล้วก็พวกลวกผักแล้วคุณก็ใช้ซอสอาจารย์เปิ้ลเนาะซอสอาจารย์เปิ้ลแล้วก็น้ำน้ำจิ้มสุกี้ของอาจารย์เปิ้ลแล้วคุณก็อาจจะทานคู่กับข้าวสองทัพพีได้นะคะเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยคุณเลยนะคะพวกผัดขี้เมานะคะเส้นเซี่ยงไฮ้ผัดขี้เมาเส้นใหญ่ผัดขี้เมานะคะ อาจารย์เคยเล่าให้พวกเราฟังแล้วเนาะว่าอาจารย์ใช้ ซอสผัดกะเพรานะคะนะคะทุกคนที่เคยใครที่สั่งอาหาร วี ไอ พี นะคะนะคะใครที่เคยใครที่สั่งอาหาร วี ไอ พี ถ้าใครทานเผ็ดได้เนี่ยอาจารย์แนะนำให้สั่งเอ่อ เส้นเซี่ยงไฮ้ผัดขี้เมาหรือว่าราดหน้าผัดเขาเรียกว่าไงนะผัดขี้เมาก็ได้แต่เอาเส้นใหญ่ทำอ่ะก็อร่อยดีนะอร่อยมากเลยนะคะเหมือนซื้อในร้านทานเลยคือไม่ได้รู้สึกเลยว่านี่คือนี่คือแบบ โซเดียมต่ำจะจืดชืดอาหารเจอโรคไตไม่ใช่เลยนะคะนี่คืออร่อยเลยถ้าใครถ้าใครชอบนะอาจารย์ว่าเมนูเนี้ยแนะนำเอาสั่งสั่งแอดมินคันบอกว่าขอ ขอเป็นเอ่อ ผัดผัดขี้เมานะคะเอาเส้นใหญ่ผัดขี้เมานะคะเส้นใหญ่ผัดขี้เมาใส่ไข่อย่างเงี้ยก็สบายใจหน่อยอาจจะใส่กุ้งนิดนึงแล้วก็ไข่ก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นเมนูที่ เพิ่มน้ำหนักน้ำอร่อยนะหรือถ้าบางคนแบบว่าถ้าเป็นแบบว่าอยากมีอยากได้แบบอิ่มๆท้องอาจจะเป็นแบบผัดวุ้นเส้นคุณจะได้ใช้เยอะหน่อยไงนะคะก็จะได้ใช้เยอะหน่อยนะคะหรือถ้าเอาเมนูที่แบบนั่นเลยก็อาจจะเป็นพวกไข่เจียววุ้นเส้นนะคะอาจารย์เคยสอนทำเนาะถ้าองุ่นอยู่เนาะองุ่นจำได้ไหมอาจารย์เคยทำอะไรนะ ที่อาจารย์เอาวุ้นเส้นใส่แล้วก็ใส่ไข่แล้วก็ใส่ผักอะไรอะค่ะตอนนั้นอาจารย์ยังไม่รู้เรื่องว่าเมนูนี้เอ่ออะไรนะไข่เจียวพระอาทิตย์หรือว่าไข่อะไรไข่พระอาทิตย์อะไรสักอย่างนึงที่ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าอ่ะท่านเคยทำน่ะนะคะ อาจารย์เปิ้ลทำเมนูนั้นแหละ สอนทำด้วยนะมีไข่มีไข่ขาวมีวุ้นเส้นมีผักลวกๆนะคะแล้วก็ใส่ใส่ใส่เข้าไปอ่ะแล้วอาจารย์อาจารย์ก็ไปใส่ในกระทะเจียวอ่ะมันก็จะเป็นแผ่นๆนะคะเป็นแผ่นๆเหมือน เป็นแผ่นๆเหมือนเราทานอะไรอ่ะเหมือนเราทานอะไรนะ เอ่อ หอยทอดเหรอที่เป็นแผ่นๆนะคะเหมือนเราทานหอยทอดเป็นแผ่นๆน่ะแล้วก็เราก็อาจจะราดน้ำจิ้มน้ำจิ้มไก่อาจารย์เปิ้ลอย่างเงี้ยค่ะน้ำจิ้มไก่อาจารย์เปิ้ลเนี่ยสักหน่อยนึง เมนูนั้นอ่ะอิ่มท้องนะคะทุกคนจำได้ไหมองุ่นเออองุ่นจำได้มันหลายปีแล้วเนาะองุ่นเนาะอาจารย์จำได้เลยนะคือแบบตอนที่ทำก็ไม่ได้คิดนะองุ่นว่าอาจารย์จะทำเมนูนี้ได้นะไม่ใช่อาจารย์ไม่ได้คิดว่าเมนูนี้จะเกี่ยวข้องกับในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะเพราะว่าอาจารย์ก็แบบเอาไข่ใส่เอาวุ้นเส้นใส่นะคะเอาเอาผักใส่ใส่ซีอิ๊วใส่อะไรของอาจารย์เปิ้ลอ่ะใส่มีอะไรก็ใส่ใส่ไปอะค่ะแล้วก็ไปใส่ในกระทะเจียวมันก็จะเป็นแผ่นนั้นนะแล้วเราก็กลับปุ๊บเลยนะคะอันนี้โอ้โหราดราดน้ำจิ้มตอนนั้นอาจารย์ไม่มีน้ำจิ้มขายเนาะเนาะองุ่นเนาะอาจารย์ก็ ไม่แน่ใจว่าอาจารย์ให้เขาทานกับอะไรนะแต่อาจารย์ว่าตอนนี้ถ้าทานกับน้ำจิ้มไก่อาจารย์จะอร่อยมากเลยถ้าใครที่ทำทานเองนะคะแต่ว่าถ้าใครที่ วี ไอ พี คุณอยากลองสั่งให้แอดมินเขาทำให้เอ้ยให้ให้ทางเชฟเขาทำให้ก็ได้นะนะเพราะว่าของอาจารย์เปิ้ลจะมีการคำนวณโปรตีนแล้วก็โซเดียมโพแทสเซียม คุมให้คุณทุกอย่างแล้วไงคุณก็สบายใจแต่คุณได้ทานแบบสบายใจด้วยอร่อยด้วยอ่ะเมนูนี้ก็เป็นเมนูเพิ่มน้ำหนักได้นะเพราะมันอิ่มอยู่แล้วอะองุ่นอาจารย์ว่านะคะเมนูนี้อิ่มอยู่แล้วเนาะใช้พรุ่งนี้ต้องลองทำเมนูนี้นะคะได้เพราะว่าของน้องดาสั่งอาจารย์สองมื้ออีกหนึ่งมื้อคุณทำเองนะคะที่อาจารย์เปิ้ลบอกเสมอนะคะว่า ใครที่ค่าไตแบบไม่ได้สุ่มเสี่ยงอะไรเยอะอะสั่งอาหารจานสองมื้ออีกหนึ่งมื้อคุณทำเองแต่ถ้าใครสั่งสามมื้อคุณสบายใจสบายไตไปเลยค่ะคุณแค่หาตัวขนมตัวพันตัวผลไม้ตัวอะไรมาเพิ่มนะตอนนี้ต้องขอบคุณพวกเรานะที่มีการแชร์แล้วก็แนะนำบอกต่อนะคะอาหารอาจารย์เปิ้ลให้กับคนไข้อื่นๆนะคะมีคนไข้เข้ามาเยอะเลยแล้วอาจารย์ก็จะชอบถามแอดมินก็จะชอบถามนะคะว่าเอ๊ะติดตามอาจารย์เปิ้ลมาหรือมานานหรือยังนะคะแล้วก็ได้รับเอ่อรู้จักอาจารย์เปิ้ลมานานหรือยังอะไรเงี้ยบางคนก็บอกว่ามีคนแนะนำมาบางคนก็บอกว่าพี่ชายแนะนำมาเพื่อนพี่เพื่อนแฟนอะไรแนะนำมาแบบนี้ค่ะอาจารย์ก็ขอบคุณพวกเราที่มั่นใจแล้วก็ไว้ใจอาจารย์เปิ้ลนะคะเพราะว่าในเมนูที่อาจารย์เปิ้ลมาสอนเนี่ยนะคะอาจารย์ก็เอาไปทำให้กับคนไข้จริงๆแต่ความเป๊ะอาจจะมากกว่าพวกเราแล้วก็ความมั่นใจของอาจารย์นะคะแน่นอนอยู่แล้วนะคะอาจารย์ย่อมมั่นใจในการทำอาหารของอาจารย์มากกว่าที่เราจะลองทำเองแล้วก็เออเราก็ยังงงๆว่าจะใส่ตรงไหนใส่มากใส่น้อยพวกเราหลายๆท่านถึงต้องสั่งสั่งอาจารย์ด้วยแล้วก็ลองทำเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะเนาะอิ่มอร่อยเลยใช่ไหมคะน้องมัทคุณวัฒนาสวัสดีค่ะน้ององุ่นขอบคุณมากเลยนะองุ่นนะคะ นะคะ เนาะมีเมนูหลายๆเมนูนะที่เราที่เราสามารถทำได้นะเนี่ยเมนูพวกนี้นะคะบางทีนะนะการที่เราเรียนรู้เรื่องเมนูอาหารเยอะๆหน่อยเนี่ยมันดีตรงไหนรู้ไหมดีตรงที่ว่าเวลาเวลาที่เราไปต่างจังหวัดไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรานึกเมนูแบบเนี้ย แล้วเราก็บอกแม่แม่ค้าเขาบอกร้านอาหารเขาทำให้เขาทำให้อาจารย์เอ้ยไม่ใช่เขาทำให้เรานะคะอย่างคุณแม่อาจารย์เปิ้ลนะคะคุณแม่อาจารย์เปิ้ลไปไปตรวจครั้งนี้ค่าไตก็ตกลงมาหน่อยอีกแล้วนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเราบอกแม่ไม่เป็นไรยายเอาใหม่นะคะแม่เอาใหม่บอกบอกยายอยู่นะคะก็คือแบบต้องดึงกำลังใจท่านมาก่อนนะท่านบอกว่าไม่เอาแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะก็รู้สึกว่าท่านก็รู้สึกผิดเหมือนกันให้ลูกน้องต้มไข่ให้บอกยายอยู่ยายอยู่ในจุดที่ดีมากๆแล้วนะคะคือถามว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจารย์ก็อาจจะแบบว่าเอ่อนั่งงอรอนานกว่านี้นะตอนนี้ก็คืออาจารย์เข้าใจท่านนะคะบอกว่าจะยายก็รู้แล้วใช่ไหมว่าที่มันตกลงเนี่ยตกจากอะไรนะคะเอ่อไม่ใช่ว่าเกิดจากที่ว่ายายกินมาเลดมาเลดเยอะอะไรหรอกไม่ใช่หรอกเกิดจากว่ายายคุมโปรตีนไม่ได้เวลาไปกับพี่กับน้องยายยายก็จะอดไม่ได้อย่างเงี้ยอาจารย์ก็พูดแบบด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบนะไม่เป็นไรยายค่า บี ยู เอ็น ยายก็ยังดีอยู่นะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะน้ำตาลสูงหน่อยๆเดี๋ยวเราก็มาคุมกันใหม่ก็แล้วกันยายไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเที่ยวงวดเนี้ยเราก็จะได้ถือโอกาสตั้งใจคุมอาหารกันเพราะว่าอาจารย์ก็อยากให้คุณยายเนี่ยคุณแม่อาจารย์เนี่ยได้ไปเที่ยว ที่ท่านอยากไปด้วยเพราะว่าเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนะคะท่านก็แข็งแรงได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วแหละเพียงแต่ว่าค่าไตเราก็ต้องเดี๋ยวแบบโอ๊ยเดี๋ยวก็ขึ้นนะอาจารย์ก็บอกอย่างนี้เพราะว่าอาจารย์มองแล้วไงว่าโอ้โหเราดูแลคนไข้มาตั้งขนาดนี้แล้วเราจะไปกลัวทำไมว่า แม่เราอยู่กับเราคุณยายแม่เราอยู่กับเราเราทำไมจะดูแลท่านไม่ได้อาจารย์ก็เลยคิดว่าเมนูต่างๆนี้อาจารย์ก็ทบทวนตัวเองเหมือนกันเวลาที่อาจารย์เปิ้ลไปต่างจังหวัดเราจะพกอะไรไปหนึ่งขนมนะคะหนึ่งพกขนมไปแน่นอนสองพกเอ่อน้ำพริกนะคะเนี่ยพกไข่ต้มเนี่ยนะคุณยายนะคะพกขนมพกน้ำพริกพกไข่ต้มนะคะแล้วก็น้ำดื่มเรามีอยู่แล้วนะคะก็ซื้อน้ำดื่มทานนะคะถ้าไปสั่งที่ร้านอะไรก็จะต้องดูเมนูอย่างเงี้ยยายคุณยายแม่อาจารย์เปิ้ลชอบสั่งเมนูยำวุ้นเส้น นะคะยำวุ้นเส้นอาจารย์ก็จะบอกว่าเออยำวุ้นเส้นแบบไม่เผ็ดอย่างเงี้ยค่ะก็ท่านก็ทานท่านก็ไม่ทานเยอะนะคะทุกคนเพียงแต่ว่าด้วย ด้วยแบบอาจจะเป็นแบบเบาหวานคุมเบาหวานได้ไม่ดีอะค่ะแล้วก็พอมาถึงจุดเนี้ยก็ไม่ได้ทานเยอะแต่พอไม่ได้ทานเยอะปุ๊บค่าไตมันก็มีส่วนนะคะว่าเวลาที่เราทานโปรตีนชนิดอื่นไปพอเวลาเขาไปเข้ากลุ่มกันก็มีโอกาสหลุดเพราะนั้นเริ่มต้นใหม่ได้เริ่มต้นใหม่พวกเราก็เหมือนกันนะคะเนาะเนี่ยเมนูเหล่านี้ไปสั่งเขาได้เลยสั่งแม่สั่งแม่ค้าสั่งร้านอาหารได้เลยเนี่ยอาจารย์ว่าเมนูที่อาจารย์สั่งได้ง่ายๆเลยนะเนี่ยผัดวุ้นเส้นไข่ขาวด้วยเนี่ยอาจารย์สั่งได้หนึ่งเมนูแล้วเนี่ยสองเนี่ยยำวุ้นเส้นนะคะยำวุ้นเส้นแบบ ยำวุ้นเส้นไม่เผ็ดแล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสเนี้ยนะคะอาจารย์ก็ว่าอาจารย์สั่งได้แล้วก็มีไข่ต้มพกไปทุกคนก็เหมือนกันนะคะจริงๆแล้วเนี่ยโรคไตมันก็ไม่ได้อยู่ไกลตัวมากนะคะแต่ว่าโรคไตมันก็ไม่ได้น่ากลัวมากอย่างที่พวกเราคิดนะคะทุกวันนี้พวกเราโชคดีมากมาอยู่ในจุดที่อาจารย์เปิ้ลมีผลิตภัณฑ์ทางเลือกกับพวกเราเยอะแยะมากมายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกบริโภคได้เลยนะคะเมื่อก่อนอาจารย์สอนอย่างเดียวเหมือนตอนที่องุ่นมาอันนั้นอันนั้นคือต้องอาศัยฝีมือสุดๆฝีมือคนสอนด้วยนะคะต้องควักทุกอย่างเลยต้องมานั่งทำกับข้าวให้ดูทุกวันนะคะคนดูอาจารย์เปิ้ลร้อยสองร้อยท่านเลยนะคะในเพจใหญ่อาจารย์เปิ้ลมีสองเพจนะคะทุกคน นะคะเพจหนึ่งก็มีตอนนี้ผู้ติดตามประมาณเกือบหมื่นเกือบแปดหมื่นท่านแล้วนะคะแต่ว่าถูกแฮ็กนะคะก็ไม่เป็นไรแล้วก็มามีเพจนี้แต่เพจนั้นก็ไม่ได้ลบนะตอนนั้นอาจารย์ไม่ได้มี ผลิตภัณฑ์มาช่วยพวกเราแบบนี้ ตอนนั้นยากมากต้องวัดใจสุดๆนะคะองุ่นดีขึ้นได้แม่องุ่นดีขึ้นได้อาจารย์ยังชื่นชมเลยนะคะอาจารย์ไม่ได้ชื่นชมไม่ได้ชื่นชมตัวเองนะชื่นชมความเพียรของลูกเขาที่เขาติดตามอาจารย์ทุกอย่างเลยเพราะว่าเราไม่ได้มีตัวช่วยเลยสมัยก่อนนะคะเครื่องปรุงโซเดียมต่ำก็ยังไม่มีเนาะของอาจารย์แพทย์ก็ยังไม่มาเนาะอาจารย์ก็แค่สอนอย่างเดียวแล้วก็มีตำราให้นะคะเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้อาจารย์อาจารย์คิดว่าพวกเรามาตอนนี้โชคดีนะคะเมื่อก่อนอาจารย์ลงมือทำเห็นเห็นนะก็ไม่เหนื่อยนะองุ่นนะกลับจากโรงพยาบาลมาก็เตรียมก็ให้ลูกน้องเตรียม เอ่อเตรียมหั่นผักหั่นอะไรเล็กๆน้อยๆทำบุญด้วยกันลูกน้องเขาก็เตรียมใส่เป็นถุงให้อาจารย์ก็มานั่งสอนในห้องครัวของอาจารย์เปิ้ลทุกๆวันในห้องครัวที่อยู่ในเนี้ยค่ะ จัดโน่นจัดนี่เสร็จนะคะแล้วก็สอนสอนประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ก็หน้าดำหน้าแดงกันไปเลยสอนเสร็จก็ล้างถ้วยล้างจานทำอย่างนี้ทุกวันนะคะตอนนั้นไม่ได้มีผลิตภัณฑ์อะไรให้เราเลยนะตอนนี้คุณเป็นโรคไตตอนนี้หรือคุณมาเจออาจารย์เปิ้ลนี้คุณโชคดีมากนะคะคุณมีทั้งน้ำจิ้มมีทั้งน้ำพริกตั้งหลายสูตรนะคะแล้วก็มีทั้งขนมตั้งหลายอย่างนะคะมีแถมมีอาหารที่คุณสามารถนำไปฉีกซองใส่ไมโครเวฟอุ่นทานได้เลยแล้วค่าไตคุณก็ดีขึ้นด้วยไม่ใช่ว่าเอาไปทานแล้วเฉยๆอะค่ะทุกคนพอดีขึ้นแล้วเราพวกเราก็บอกต่อกันเองอาจารย์ก็ไม่ได้จะยิงแอดอะไรมากมายเลยตอนนั้นบอกเลยว่า อาจารย์ว่ามันมาจากจากตัวอาจารย์ที่มีความเพียรด้วยเพราะก็ทำพวกเราเห็นทุกวันนะคะองุ่นองุ่นตามอาจารย์ทุกวันเลยอาจารย์จำได้เลยแล้วเขาทำเสร็จแล้วเขาก็ถ่ายรูปส่งให้ดูสวยกว่าอาจารย์อีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคนที่ดีขึ้นตอนนั้นนะต้องขอบคุณตัวเองเลยเก่งมากๆแต่ว่าณวันนี้เราโชคดีแล้วเรามีทางเลือกเรามีตัวช่วยนะคะแล้วอาจารย์ก็ยังสอนทุกวันเหมือนเดิมนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยเวลาที่คนไข้สั่งอาหารอาจารย์เปิ้ลเนี่ยรายเดือนสามมื้อคุณก็ได้ปรึกษาอาจารย์ฟรีๆนะคะแล้วก็ได้ให้คำแนะนำกันทาง ไลน์ แอดคุณสงสัยเลยคุณก็ทักถามแอดมินมาอาจารย์ก็ ตอบไปให้หรือบางทีอาจารย์ก็จะนัดเวลาให้พวกเราโทรหาอาจารย์เปิ้ลได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้ช่วยเท่าที่อาจารย์จะทำได้ทั้งที่คนไข้ก็เยอะแต่ว่าก็จะไม่ทิ้งใครสักคนนะคะก็อยากจะดูแลพวกเราได้ทุกๆคนแต่พวกเราก็ดีนะพวกเราก็เข้าใจอาจารย์เปิ้ลว่าอาจารย์มีคนไข้เยอะนะคะก็ แต่ทุกคนจะส่งผลเลือดมาก่อนหลังให้อาจารย์ได้ดูหมดเลยนะคะอาจารย์ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย ดีแล้วดีต่อไปนะคะทำได้แบบนี้ขอให้ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะโอกาสที่เราจะฟื้นฟูไตมันเยอะแยะมากมายเมื่อก่อนอาจารย์เห็นผลไตของคุณแม่อาจารย์เปิ้ลอาจารย์ก็เครียดนะแต่ตอนนี้อาจารย์ก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกยายเริ่มต้นเลยเพราะว่าเจ้าตัวเขาก็ยินดีที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการกินของเขาเขารู้ว่า เขาพลาดเพราะอะไรนะคะเขารู้ว่าเขาจะทำยังไงแล้วเขาดีขึ้นอันนี้สำคัญที่สุดคือมนุษย์ทุกคนรักตัวเองอาจารย์ก็เชื่อแบบนั้นนะคะขอให้ทุกคนที่เป็นคนไข้นะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะนะคะไม่มีใครรักคุณเท่าตัวคุณเองนะคะวันหนึ่งที่คุณต้องฟอกไตไม่มีใครฟอกไตแทนคุณเลยค่ะตัวคุณเองล้วนๆเลยเพราะฉะนั้น รีบลุกขึ้นมาดูแลตัวเองแล้วถ้าคุณถ้าคุณมีญาติพี่น้องที่ดูแลคุณโชคดีมากๆเลยนะคะที่มีญาติพี่น้องดูแลส่งเสริมสนับสนุนคุณต้องรักษาน้ำใจถนอมน้ำใจเขาให้มากๆนะคะเพราะว่าเขาเหนื่อยนะในการดูแลคุณคือไม่ใช่ว่าเหนื่อยกายนะเหนื่อยใจนะคะเพราะว่าใครก็บอกว่าแบบพ่อดื้อแม่ดื้อบอกอาจารย์เพื่อนเสมอเพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเรา ไม่แล้วนะคะเราเริ่มต้นใหม่นะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับญาติญาติ คนไข้ทุกๆคนนะคะที่ดูอาจารย์เปิ้ลอยู่นะคะขอชื่นชมคุณนะคะว่าคุณมีความ เขาเรียกว่านะมีความเพียรมากเลยในการที่เราจะช่วยคนไข้เพราะว่าเมื่อคนไข้ดีขึ้นคุณก็สบายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้คุณแล้วคุณก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะแล้วก็อย่าลืมนะไปเป็นหมอรักษาตัวเองบ้านเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดนะคะอาหารของคุณก็เป็นยานะคะลาทุกคนไปก่อนแต่ต้องไม่ลืมนะคะทุกคนค่ะกินอาหารให้เป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะพอดีว่าของ TikTok อาจารย์เปิ้ลไป ไปหยิบไอเนี่ยค่ะหยิบมันโถมาพูดตอนแรก TikTok เลยหักคะแนนไม่ให้คนเห็นอาจารย์เลยนะคะมีคนเห็นมาตอนท้ายๆแล้วมั้งหมดเวลาสิบนาทีก็เลยมีคนเห็นแล้วนะคะนี่คะไตระยะ สาม บี สี่ ห้า ไม่แนะนำนะคะเนี่ยไม่แนะนำนะคะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลทำคลิปให้นะคะเนาะโอเคนะคะน้องดาขอเป็นกำลังใจให้กับน้องดานะคะบ๊ายบายค่ะเนี่ยแสดงว่าคนเริ่มเข้ามาดูได้แล้วเนี่ยมันเกินสิบนาทีแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณอาค่ะเป็นกำลังใจให้คุณอานะคะคุณอาโชติกา นะคะน้องอางุ่นคุณอาทุเรียนคุณสุภานะคะโชคดีนะคะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะบุญบุญไปไหนอะลูกจะอุ้มมาสักหน่อยไปไหนแล้วก็ไม่รู้บุญบุญนะคะ